สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษ คลิปนี้จะเป็นนะคะ สามสิบ ประโยคถามตอบนะคะคำถามทั่วๆไปนะคะในภาษาอังกฤษค่ะคำถามแรก เราจะถามว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ภาษาอังกฤษใช้ว่า
What is this called in English? What is this called in English?
สิ่งนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะคะ สมมุติว่าเราถือกระป๋องอยู่อยากรู้ว่าไอ้กระป๋องเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะคะ What is this called in English? What is this called in English? สิ่งนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร อ่ะ จะตอบได้ว่า It is called can. It is called can. มันเรียกว่า C A N can นะคะ กระป๋อง มันเรียกว่า can กระป๋อง It is called can. กระป๋อง คำถามต่อมา What did you buy? What did you buy? What did you buy? ซื้ออะไรมา เธอซื้ออะไรมา What did you buy? ซื้ออะไรมาเหรอ อ่ะ ตอบ I bought a bag. I bought a bag. ฉันซื้อกระเป๋ามา ใช้ bought แปลว่าซื้อมาแล้วนะคะ คือตอนนั้นซื้อคือเป็นคำศัพท์ที่บอกว่าซื้อมาแล้ว ซื้อมาแล้ว ตอนนั้นซื้อในอดีตค่ะ เป็น เป็นอดีตของ buy. I bought a bag. ฉันซื้อกระเป๋ามา Which is your car? Which is your car? คันไหนเป็นรถของเธอ รถของเธอคันไหน Which is your car? ตอบ My car is the black one. My car is the black one. รถของฉันคันสีดำอะ The black one. คำถามต่อมาค่ะ Who is she talking to? Who is she talking to? หล่อนคุยกับใครอยู่อ่ะ ผู้หญิงคนนั้นเขาคุยกับใครอยู่เหรอ Who is she talking to? ตอบ She is talking to her uncle. She is talking to her uncle. หล่อนกำลังคุยกับลุงของหล่อนอยู่ เวลาตอบนะคะก็คือแบบ talking to นะคะ someone ก็คือใครบางคน เอาคนที่ talking ด้วยอยู่นะคะ มาใส่ข้างหลัง ต่อมา To whom should I talk? To whom should I talk? ฉันควรไปคุยกับใครดี ควรไปพูดกับใครดี ควรไปปรึกษาใครดีเหรอ To whom should I talk?
You should talk to lawyer. You should talk to lawyer. คุณควรไปคุยกับทนาย ทนายความนะคะ You should talk to lawyer. Lawyer แปลว่าทนายความนะคะ Whose is that? Whose is that? นั่นของใครอ่ะ Whose แปลว่าของใครนะคะ Whose is that? นั่นของใครอ่ะ นั่นเป็นของใครอ่ะ That is mine. That is mine. อันนั้นเป็นของฉันเอง That is mine. When did you arrive? When did you arrive? มาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่ When did you arrive? I arrived here yesterday. I arrived here yesterday. ฉันมาถึงที่นี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อ๋อ มาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ May I take you there? May I take you there? ให้ผมไปส่งที่นั่นไหม แบบอาสาไปส่งนะ May I take you there?
Thanks. That's so kind of you. Thanks. That's so kind of you. อุ๊ยขอบคุณค่ะ ใจดีจังเลย Thanks. That's so kind of you.
Where is the toilet? Where is the toilet? ห้องน้ำอยู่ไหนเหรอ Where is the toilet? It's between the bank and cafe. It's between the bank and cafe. มันอยู่ระหว่างธนาคารกับร้านกาแฟ Between แปลว่าระหว่างนะคะ Why do you look so happy? Why do you look so happy? ทำไมดูมีความสุขจังเลย แบบยิ้มทั้งวันหัวเราะทั้งวันเลยนะ Why do you look so happy? Ah, I'm gonna get married next month. I'm gonna get married next month. ฉันกำลังจะแต่งงานเดือนหน้าไง ก็เลยดูมีความสุขนะคะ I'm gonna get married next month. How long have you lived here? How long have you lived here? อยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่แล้ว How long have you lived here?
I've lived here for two years. I've lived here for two years. ฉันอยู่ที่นี่มาสองปีแล้ว How far is it? How far is it? มันไกลเท่าไหร่อ่ะ How far is it? Far แปลว่าไกลนะคะ How far is it? มันไกลเท่าไหร่อ่ะ มันไกลแค่ไหนอ่ะ It's about twenty-five kilometers. It's about twenty-five kilometers. อืมเป็นประมาณ ยี่สิบห้า กิโลอะค่ะ It's twenty-five. It's about twenty-five kilometers. Do you know him? Do you know him? คุณรู้จักเขาไหม Do you know him? Yes, I do. รู้จักสิ Yes, I do. ถ้าไม่รู้จักก็ตอบ No, I don't นะคะ ไม่รู้จัก No, I don't. What would you like to get? What would you like to get? รับอะไรดีคะสมมติว่าเป็นหน้าเคาน์เตอร์นะคะ หน้า เค เอฟ ซี หรือหน้าร้านอาหารก็ได้นะคะ เขาถามว่าจะรับอะไรดีคะ What would you like to get? Uh, a cup of coffee, please. A cup of coffee, please. ขอกาแฟแก้วหนึ่งค่ะ หรือสั่งชื่อเมนูไปเลยก็ได้นะคะ uh, a cup of latte, please นะคะ ขอลาเต้จ้า แก้วหนึ่ง คำถามเบสิกเลยค่ะ What time is it? What time is it? กี่โมงแล้ว What time is it? กี่โมงแล้ว It's ten thirty. It's ten thirty. สิบโมงครึ่งค่ะ หรือสิบโมงสามสิบค่ะ It's ten thirty. เป็นคำถามเบสิกทั่วๆไปเลยนะคะ คำถามนี้ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืม support กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ค่ะ ชื่อเหมือนกันเลยก็คือเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ อยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะ หรือมีคำแนะนำอะไรดีๆนะคะ เขียนใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ Thank you for watching. See you next video. Bye.